สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า บทวิเคราะห์การเมือง จุดอ่อนบกพร่องของประยุทธ์จันทร์โอชากรณีธรรมนัส การยึดงาน สี่ส่วนราชการในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้มาอยู่ในความรับผิดชอบของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมากด้วยความละเอียดอ่อนและอ่อนไหว เป็นอำนาจซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีจะสามารถทำได้ แต่ภายในการตัดสินใจก็ล่อแหลม ไม่เพียงแต่ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หากที่สำคัญเป็นอย่างมาก กับการกำกับดูแลงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เคยอยู่ในมือของรองนายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ มิได้เป็นงานของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในยุคหลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยทำอย่างนี้ได้ ไม่ว่าต่อหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล ไม่ว่าต่อนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ แต่ไม่ใช่อย่างที่ทำในเดือนกันยายน สองห้าหกสี่ ความจริงในทางการเมืองก่อนและหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม สองห้าหกสอง ได้เกิดลักษณะพิเศษในรัฐบาลขึ้นอย่างเด่นชัด อำนาจมิได้อยู่ในมือคอสอชออย่างเบ็ดเสร็จ หากอำนาจยังอยู่ในมือ ไม่ว่าจะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าจะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จะตัดสินใจอย่างไรก็ดูเหมาะสม ไม่มีใครคัดค้านต่อต้าน แต่พลันที่มีการจัดตั้งรัฐบาลผสม อันประกอบด้วยพรรคภูมิใจไทย พรรคประชาธิปัตย์ พรรคชาติไทยพัฒนา อำนาจก็มิได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ในเมื่อมีการแบ่งงาน ผ่านรองนายกรัฐมนตรีจากทางพรรคภูมิใจไทย จากพรรคประชาธิปัตย์ ก็จำเป็นต้องให้ความเคารพ การตัดสินใจในกรณีเกษตรและสหกรณ์จึงแปลกแปร่ง ความแปลกแปร่งไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงดำเนินไปเพื่อแสดงการเอาอกเอาใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเท่านั้น หากแต่ยังสะท้อนความคิดเชิงบริหาร เนื่องจากเป้าหมายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ก็เพื่อแสดงความเด็ดขาดของนายกรัฐมนตรี แต่การแบ่งงานใหม่กลับแสดงความอ่อนแอ เพราะงานที่แย่งมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร แย่งมาจากรองนายกรัฐมนตรี นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ เพื่อมอบให้กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ในเมื่อเป็นงานเดิมของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในความเป็นจริงก็เท่ากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ายังดำรงบทบาทและความหมายอยู่ คำสั่งปลดจึงแทบไม่มีความหมาย ในทางเป็นจริง ความไม่พอใจโดยฉับพลันย่อมเป็นความไม่พอใจจากพรรคประชาธิปัตย์ ย่อมเป็นความไม่พอใจของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเกษตร เป็นปฏิกิริยาโดยตรงถึงนายกรัฐมนตรี ความไม่พอใจนี้หากไม่สามารถแก้ไขอย่างเหมาะสมและทันท่วงที ย่อมทำให้ความขัดแย้ง ยิ่งขยายกรอบและขอบเขตออกไป ชี้ถึงความไร้หลักการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ความคืบหน้าล่าสุด วันชัยชี้ บิ๊กตู่โดนไล่ คือกงล้อประวัติศาสตร์กลับมาเหมือนเดิม ความสงบไม่ได้จบที่ลุงตู่ นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภา หรือสวโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็น กรณีนายกรัฐมนตรีเดินทางไปตรวจเยี่ยมผู้ประสบภัยหลายพื้นที่ แต่กลับถูกประชาชนแสดงออกทางการเมือง บางคนตะโกนขับไล่ต่อหน้า โดยระบุว่า กงกรรมกงเกวียน บ้านเรานี่แปลก ผู้มีอำนาจ ขึ้นมาใหม่ ใครๆก็เชียร์ ตามแห่แหน พอไปปลายก็จะมีคนเชียร์และคนขับไล่ คุณทักษิณตอนท้ายๆไปไหนมาไหน ก็มีเสียงตะโกน ออกไปออกไปออกไป อีกฝ่ายก็บอกว่าสู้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  คุณสมัคร คุณสมชาย คุณอภิสิทธิ์ และคุณยิ่งลักษณ์ ก็เป็นเช่นเดียวกัน ถึงกับบางพื้นที่ไม่สามารถจะไปได้ แต่คนคอยขับไล่ท่าเดียว แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันชัดเจน เหตุการณ์ที่ว่าหายไป ห้าถึงหก ปี ตามด้วยคำว่าความสงบจบที่ลุงตู่ แต่ตอนนี้กงล้อประวัติศาสตร์ที่เห็นกันหลัดๆ ก็ตวัดกลับมาทำท่าจะเหมือนเดิม เห็นพลเอกประยุทธ์ไปบางพื้นที่บางจังหวัดเริ่มมีทั้งคนตะโกนสู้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 ทั้งออกไปออกไปความสงบจบจริงหรือ หรือว่ากงกรรมกงเกวียนทางการเมืองกำลังกลับมานายวันชัยระบุ ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง แผนลับลวงพราง ของประวิตรวงษ์สุวรรณอาจถึงจุดพังทลาย หากภาพและถ้อยคำอันออกจากทำเนียบรัฐบาล เป็นเรื่องลับลวงพราง ลับลวงพราง ตามท่วงทำนองของทหารก่อนรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน สองห้าสี่ เก้า ลับลวงพรางตามท่วงทำนองของทหารก่อนรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ก็ต้องยอมรับว่าทหารเริ่มเชี่ยวชาญในทางการเมือง เพราะไม่ว่าวาจาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะไม่ว่าวาจาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณล้วนดำเนินไปภายใต้ท่วงทำนองแบบ กัปปิยะโวหาร ขณะที่รูปธรรมที่ออกมาเป็นการตบตีด่าทอกัน ถามว่า มาตรการปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นไปตามแผนลับลวงพรางหรือ ในเมื่อก็จะมีการประกาศและมีผลในทางการความเป็นจริง ตั้งแต่วันที่ แปด กันยายนได้ปรากฏภาพแห่งความขัดแย้ง การสาดน้ำร้อน น้ำเย็นเข้าใส่กันอย่างเด่นชัด ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า แม้จะมีความพยายามเล่นบทกาวใจ ด้วยสองมือที่ประสานโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณให้มีการขอโทษกันณบ้านป่ารอยต่อเมื่อวันที่ สี่ กันยายน แต่เมื่อถึงวันที่ แปด กันยายนทุกอย่างก็เปรี้ยงออกมา ต้องยอมรับว่า ท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหวานยิ่ง เป็นความหวานและนุ่มนวลซึ่งเน้นย้ำสายสัมพันธ์อันยาวนานของสองพี่น้องแห่งบูรพาพยัคฆ์ ตั้งแต่คนหนึ่ง เป็นร้อยเอกขณะที่คนหนึ่งเป็นร้อยตรี แต่อย่าลืมว่าคนที่เจ็บจริงคือร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ต้องยอมรับว่าความขัดแย้งอันปะทุขึ้นในห้วงแห่งญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ ยังเป็นความขัดแย้งซึ่งไม่ได้แตกหัก ยังมีไมตรีระหว่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเหลืออยู่เป็นไปได้ว่าเมื่อความขัดแย้งยกระดับและพัฒนาก็ย่อมเข้าสู่พื้นที่จำเป็นที่ต้องแตกหัก การเล่นบทในแบบลับลวงพรางก็ถึงจุดที่ไม่อาจประนีประนอม ประโยชน์กันได้และนั่นแหละการเผชิญหน้าก็จะเข้ามาแทนที่ โดยตามมาด้วยเสียงโพละ นั่นหมายถึงจุดจบระหว่างพี่น้องในกลุ่มสามปอความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองลาออกยุบสภารัฐประหารสามหนทางเลือกของประยุทธ์ สภาวะปั่นป่วนขัดแย้งแตกแยกอันปะทุระหว่างรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ นับแต่เริ่มญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจเป็นต้นมา หากเป็นในอดีตต้องจบที่รัฐประหาร ไม่ว่าจะเป็น อดีตในรัฐบาล พลเอกถนอมกิติขจรไม่ว่าจะเป็นอดีตในรัฐบาลจอมพลถนอม กิติขจร นั่นก็คือรัฐบาลพลเอกถนอมกิติขจรภายหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้า ร้อย เมื่อเกิดความขัดแย้งแตกแยกภายในพรรคชาติสังคม อันเป็นพรรครัฐบาลในที่สุด จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ตัดสินใจทำรัฐประหารในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง โดยความเห็นชอบของ พลเอกถนอมกิติขจร นั่นก็คือรัฐบาลจอมพลถนอมกิติขจรภายหลังการเลือกตั้ง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสอง เมื่อเกิดความขัดแย้งแตกแยก ภายในพรรค สหประชาไทยอันเป็นพรรครัฐบาล จอมพลถนอมกิติขจรที่เป็นผบ.ทหารสูงสุดก็ตัดสินใจรัฐประหารต่อรัฐบาลที่มีจอมพลถนอมกิติขจรเป็นนายกรัฐมนตรีในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหนึ่งสี่ สภาพการนับแต่การตัดสินใจ ปลดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นางนฤมลภิญโญสินวัฒน์ให้พ้นจากการเป็นรัฐมนตรีเมื่อวันที่ แปด กันยายน คือการปะทุขึ้นของความขัดแย้งแตกแยก เป็นความขัดแย้งแตกแยกขณะที่ เผชิญกับภัยของโรคระบาดและซ้ำเติมด้วยอุทกภัย ซึ่งทวีความรุนแรงกว้างขวางเป็นลำดับ ขณะที่รัฐบาลไม่เพียงแต่จะต้องเสนอพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติโรคติดต่อ หากมีความจำเป็น อย่างยิ่งยวดที่จะต้องเสนอพระราชกำหนดเงินกู้อีกไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาท เป็นการเสนอโดยรัฐบาลท่ามกลางความขัดแย้งแตกแยกภายในพรรคพลังประชารัฐ อันเป็นพรรคแกนนำรัฐบาล นี่ย่อมเป็นสถานการณ์ล่อแหลมอย่างยิ่งต่อรัฐบาล หนทางออกของรัฐบาลหากศึกษาจากสถานการณ์ในอดีตไม่ว่าจะเมื่อ หลังเลือกตั้งเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย ไม่ว่าจะหลังเลือกตั้งเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสอง มีหนทางเลือกสองหนทางเท่านั้น หนึ่ง หนทางลาออกยุบสภา สอง หนทางรัฐประหาร และ สาม หนทางแรก อาจถือได้ว่าเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ เป็นไปตามกติกาอันอยู่บนพื้นฐาน แห่งระบอบประชาธิปไตย ขณะที่หนทางรัฐประหารเด่นชัดยิ่งว่าอันตรายอย่างยิ่ง